อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็สงสัยแล้วสิ มีเมนูที่แปลกใหม่ออกมา คงสงสัยอย่างมากเลยว่าเป็นค่ายโปรของค่ายอะไร ผมก็ตอบได้อย่างเต็มปากเลยว่าเป็นค่าย กูโปเชส ดอท เน็ต หรือที่เรียกง่ายๆว่า กูโปดูแลหน่วยลูก จี เอ็ม ที่โด่งดังกันไปทั่วเซิร์ฟ พี บี นั่นเองนะครับ อ่า ทั้งโด่งดังและมีชื่อเสียงอย่างลูก จี เอ็ม เนี่ย ก็สามารถทำโปรออกมาอย่างโหดมากๆเลยนะครับ สามารถเสกปืนได้แทบทุกอย่าง แล้วก็ เออเวลายิงปืนออกมาเนี่ย รัวแทบ โอ้โห รัวโคตรๆบอกเลยนะครับ ในที่นี้ผมก็จะไปสาธิตให้ดูว่ามันเจ๋งขนาดไหน โหดขนาดไหนนั่นเองนะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อ่า วันนี้เราพบกันที่ด่าน Burning Hall สังเกตว่าตอนนี้ทีมเรากำลังเสียเปรียบฝั่งนู้นฆ่า ยี่สิบสอง ตาย สิบ โหดมากๆเลยทีเดียว แต่สถานการณ์ทุกสถานการณ์พลิกผันได้หากไม่ถึงจุดสุดท้ายนะครับ ให้เราเปิดอมตะค้างไว้ สาม วิ จากนั้นปิดอมตะ แค่นี้นะครับ ไปที่ฟังก์ชันเสกอาวุธ เปลี่ยนเปิดเปลี่ยนอาวุธทันที เลือกอาวุธเป็นอะไรก็ได้ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นปืน Famous นะครับ จากนั้นกด เอฟ สอง เอ่อ เพื่อความมันให้เขานำไปเยอะๆหน่อย แล้วเราที่นี้เราจะใช้เวลาไปเปิดฟังก์ชันมองทะลุก่อนนะครับ อ่า แล้วก็เพื่อไม่เพื่อทำให้คิวเร็วที่สุด เราจะใช้ตัวไม่กระพริบด้วยนะครับ เกิดมาแล้วตายทันที อ่า ตอนนี้เรารอเวลานะครับ ห่างกันตั้ง ยี่สิบ ตัว แต่ผมจะทำให้ตามทันภายในทันทีนะครับ อ่า รัวมากๆบอกเลย ยิงออกไปเป็นระเบิด แต่เวลาตายจะขึ้นว่าตายเพราะปืนที่เราเสกนะครับ อย่างผมเสกปืน Famous เวลาตายก็จะเด้งว่าตายเพราะปืน Famous นั่นเองนะครับ เราตามทันอย่างรวดเร็ว ความห่าง ยี่สิบ ตัว หากเราไม่ใช้โปร จะเป็นความห่างที่แบบว่ายากเหลือเกินที่จะทำให้เออสามารถตามทันได้อย่างรวดเร็ว แต่หากใช้โปรมันเป็นเรื่องง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยนะครับ เจ๋งกว่านี้ไม่มีแล้ว เราสามารถพลิกชนะอย่างง่ายดายเจ๋งใช่ไหมล่ะ โปรค่ายนี้รัวมากๆทีเดียวเลย เกิดมาตายอย่างเดียว เกิดมาคือตาย พูดได้แค่ว่าไม่มีวันผุด ไม่มีวันเกิดกันเลยทีเดียวนะครับ จากเราโดนนำ ยี่สิบ ตัว ขณะนี้เรานำเขา สิบ ตัวแล้วนะครับ และจะจบเกมภายในเร็วๆนี้ ฟังก์ชันที่พิเศษหน่อยก็คือเราสามารถคลิกค้างได้จากสมัยโปรที่มีแรกๆเนี่ยจะยังไม่ค่อยพัฒนามากก็คือจะต้องคลิกรัวนะครับ แต่ตรงนี้สามารถคลิกค้างได้อ่าก่อนที่จะจบมีคนด่าผมเยอะ ผมก็จะไปเกรียนเขาหน่อยนะครับ ไปที่ฟังก์ชันรบกวนผู้เล่น เปิดสแปมเสียงอ่าผมไม่เปิดนะครับ เพราะหากเปิดแล้ว เสียงเข้าคลิปเนี่ย คลิปจะรัวแบบรัวมากๆ น่ารำคาญเลยนะครับ สังเกตที่กล่องข้อความเสียงผมขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า ถือว่าถ้าเขาเปิดลำโพง ลำโพงก็จะแบบแทบจะแตกกันเลยทีเดียว อ่า ทีนี้ผมไม่รอละ เราจะจบเกมเลยนะครับ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ สำหรับโปรค่ายลูก จี เอ็ม นะครับ เวลาเรายังมีเหลือเราไปต่อกันอีกด่านนึงครับ ต่อมาติดๆด้วยด่าน Burning Hall นะครับ สังเกตว่าเราถูกนำได้อย่าง เออนำโคตรๆเลย อีกฝั่งหนึ่ง kill เยอะกว่า death ประมาณ สอง เท่าเลย top team แต่ฝั่งเราไม่มีใครเลยที่ kill เยอะกว่า death มีแต่ death เยอะกว่า kill นะครับ จะแสดงให้เห็นว่าเราเสียเปรียบแบบเสียเปรียบเชี่ยๆอ่า ก่อนอื่นเลยให้เรารบกวน เอ่อ เปิดมองทะลุก่อนละกันนะ แล้วจากนั้นค่อยรบกวนผู้เล่น สแปมเสียงรัวๆ นี่ดูนะครับ เขารำคาญตายแน่ๆเลย แน่นอนครับ รำคาญสุดๆ เรารบกวนเขาพอแล้ว เราก็เปิดอมตะค้างไว้สามวิ จากนั้นปิดนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เออเปิดฟังก์ชันตัวไม่กระพริบด้วย จากนั้นไปที่ฟังก์ชันเสกอาวุธ เปิดเปลี่ยนอาวุธทันที เลือกอาวุธเป็น Famous หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ พอเลือกเป็นศูนย์กด เอฟ สอง นะครับ จากนั้นเราดูก่อน เขานำประมาณ สามสิบ ตัว เราจะตามเขาอย่างรวดเร็วนะครับ ฮ่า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  แล้ว แล้วเรายังฟัดเสียงรัวๆด้วย ทำได้เรียกว่าทำให้เขารำคาญสุดๆเลยนะครับ เกิดมาคือตายอย่างเดียวนะครับ อ้าว อ่า คงกดทีกันทั้งห้องไม่เป็นนะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วง เราตามมาอย่างติดๆเลยนะครับ และเราสามารถชนะเขาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ถ้าเราห่างกันมากกว่า ห้า ตัวถือว่ามีโอกาสประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถ เอ่อ ชนะเขาได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ แต่หากเรา เอ่อ ห่างกันน้อยกว่า ห้า ตัวเนี่ย เออ มันอาจจะมีเล็ดลอดเกิดมาแล้วกดยิงทันและดันถูกไอ้พวกที่ชอบมาแจกตอนมีโปรแล้วมาอออยู่กันใน เอ่อฐานของเขาเนี่ยก็อาจจะมีเล็ดลอดโดนทำให้เขาตายทำให้เอ่อสกอร์เขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและห้าตัวก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยากสักเท่าไหร่อาจจะเร็วกว่าเราทำให้เราแพ้ได้นะครับแต่อย่างนี้ยังไงเราก็ชนะอย่างแน่นอนนะครับโอกาส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะชนะเลยนะครับขณะนี้จากเขานำมาห้าตัวเรานำเขาห้าตัวนะครับแล้วเราจะจบเกมในเร็วๆนี้นะครับจากนั้นให้เราไปปิดฟังก์ชันรบกวนผู้เล่นเอ่อเพื่อลดเพื่อลดการทำงานของทรัพยากรเครื่องนะครับ ชนะแล้วอย่างง่ายดายโดยการเวลาหมดนะครับอ่ะเราไปต่อกันอีกด่านหนึ่งนะครับ
B point. Go, go, go! Nice shot! Affirmative. Go, go, go!
Double kill. Chain killer. Chain killer. Chain killer. Mass kill. Chain killer. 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 Win.
Fire in the hole! Fire in the hole!
Double kill. Triple kill. Mass kill. Chain kill. Mass kill. Mass kill. Chain killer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 . Killer. Mass kill. Chain killer. Killer. Chain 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 killer. Killer. Chain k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 iller. Killer. Chain killer. Chain killer. Chain killer. Chain.